สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้นะครับในรายวิชาการขายเบื้องต้นหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของนะครับ ความจำเป็นนะครับ แล้วก็ความต้องการนะครับวิวัฒนาการของการตลาดนะครับ รวมถึงความแตกต่างของการตลาดและการขายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีเนื้อหานะครับ ความรู้อะไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับ ครับจากคราวที่แล้วนะครับในเรื่องของ ความหมายของการตลาดนะครับครูก็สรุปให้นะครับก็คือ ความหมายของการตลาดนะครับหรือ marketing นะครับ ก็คือกระบวนการทางสังคมและการจัดการนะครับที่ ทำให้บุคคลหรือกลุ่มบุคคลได้รับสิ่งตอบสนองความจำเป็นนะครับ ก็คือ need นะครับแล้วก็ความต้องการเนี่ย want เนี่ยนะครับโดยอาศัยการสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่านะครับและนำไปแลกเปลี่ยนกับบุคคลอื่นนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับแล้วก็ อาจจะมีอย่างเช่นเรา นะครับปลูกข้าวนะครับเราทำข้าวนะครับแล้วก็อาจจะเอาไปแลกกับไข่นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับก็คือในการแลกเปลี่ยนนะครับสิ่งของนะครับก็คือผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็ นำไปแลกเปลี่ยนกับสิ่งที่เราต้องการนะครับนั่นเอง ครับนักเรียนครับจากคราวที่แล้วนะครับที่ครูให้นักเรียนนะครับได้ศึกษานะครับในสไลด์นะครับ เกี่ยวกับตัวอย่างนะครับความจำเป็นและก็ความต้องการนะครับ need and want นะครับแล้วก็ให้นักเรียนได้ทำ ใบงานนะครับ ก็ในเรื่องของความจำเป็นนะครับและความต้องการนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นอาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยยารักษาโรคนะครับ ต่อมานะครับนักเรียนในเรื่องของ วิวัฒนาการของการตลาดนะครับก็จะมีอยู่ห้ายุคด้วยกันนะครับก็คือ แนวคิดเน้นการผลิตนะครับ production concept นะครับ แนวคิดเน้นผลิตภัณฑ์นะครับ product concept นะครับ แนวคิดเน้นการขายนะครับ selling concept แนวคิดเน้นการตลาดนะครับ marketing concept แล้วก็ แนวคิดการตลาดเพื่อสังคมนะครับ societal marketing concept นะครับ ครับนักเรียนครับในเรื่องของความแตกต่างระหว่างการตลาดและการขายนะครับ ในส่วนของการตลาดนะครับหนึ่งก็คือเน้นที่ความต้องการของผู้บริโภคนะครับ consumer oriented นะครับ ในส่วนของการขายก็คือจะเน้นที่ความต้องการของผู้ขายนะครับ seller oriented นะครับ การตลาดนะครับในส่วนนะครับข้อสองก็คือเริ่มต้นจาก การกำหนดความต้องการนะครับของผู้บริโภคนะครับแล้วจึงจัดหาหรือผลิตสินค้าเพื่อตอบสนองความต้องการนั้นนะครับในส่วนของการขายก็คือเริ่มต้นจากการผลิตสินค้า จากนั้นนะครับจึงหาวิธีจะจำหน่ายสินค้านั้นนะครับ ในส่วนการตลาดนะครับข้อสามก็คือมุ่งที่กำไรสูงสุดนะครับ ในส่วนของการขายก็จะมุ่งเน้นที่ยอดขายสูงสุดนะครับ การตลาดนะครับในข้อที่สี่นะครับก็คือใช้การวางแผนระยะยาวในการผลิตนะครับสินค้ามีการหาตลาดใหม่ๆนะครับเพื่อการเติบโตของกิจการอนาคตนะครับในส่วนของการขายก็จะใช้การวางแผนนะครับในระยะสั้นในการผลิตสินค้า และมุ่งเพียงตลาดที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ ครับต่อไปนะครับครูจะให้นักเรียนดูนะครับคลิปวิดีโอเรื่องของความแตกต่างระหว่างการตลาดและการขายนะครับว่า มีทั้งหมดเก้าความแตกต่างด้วยกันนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับนักเรียน
เก้า ความแตกต่างระหว่างการขายกับการตลาด ฝ่ายขายและฝ่ายการตลาดนั้นแม้ว่าจะเป็นคนละส่วนและคนละแผนกกัน แต่ทั้งสองฝ่ายต่างก็มีความสำคัญต่อธุรกิจไม่แพ้กัน เพียงแต่แต่ละฝ่ายนั้นมีจุดโฟกัสที่แตกต่างกัน แต่สุดท้ายแล้วทั้งสองฝ่ายก็ต้องร่วมมือกัน เพื่อก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดต่อองค์กร และนี่ก็คือความแตกต่างระหว่างการขายและการตลาดที่คุณต้องรู้ ข้อที่หนึ่ง มันเป็นเรื่องของการตั้งคำถามกับการเล่าเรื่อง สำหรับฝ่ายขายแล้วการถามคำถามเพื่อค้นหาว่าลูกค้ากำลังเจอกับปัญหาอะไรหรือต้องการอะไรนั้น ยกตัวอย่างเช่นในอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์อาจถามลูกค้าว่าตอนนี้บริษัทของลูกค้ามีคอมพิวเตอร์กี่เครื่อง มีพนักงานกี่คน และมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ที่ใช้งานอยู่บ้าง ในกรณีที่ลูกค้ามีปัญหาว่าซอฟต์แวร์ที่ใช้อยู่ณปัจจุบันนั้นใช้งานได้ยากซับซ้อนและมีราคาแพง แถมบริการหลังการขายก็ไม่ค่อยโอเค ซึ่งตรงนี้นี่เองที่หน้าที่ของเซลล์นั้นคือการเสนอสินค้าหรือบริการของบริษัท เพื่อช่วยเหลือลูกค้าและแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้า ในขณะที่ฝั่งของ Marketing หรือการตลาดนั้นคือการเล่าเรื่อง ยกตัวอย่างเช่นการทำบทความหรือวิดีโอลงเว็บไซต์ หรือโซเชียลเน็ตเวิร์กว่าเราคือบริษัทซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ที่เติบโตมาจากการมีทีมงานเริ่มต้นเพียงแค่ สอง คน จนณปัจจุบันมีพนักงานกว่า สี่สิบ ชีวิต และตอนนี้บริษัทเราก็ได้รับความเชื่อมั่นจากลูกค้ารายใหญ่อย่าง Microsoft ให้ร่วมเป็น partner ในการเขียนซอฟต์แวร์ให้ จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้ร่วมงานกัน นี่คือการเล่าเรื่องในสไตล์ของนักการตลาด ข้อที่สอง มันเป็นเรื่องของการคิดแบบคณิตศาสตร์ กับการคิดแบบศิลปะ สำหรับฝ่ายขายนั้นคือการคิดแบบคณิตศาสตร์ หลักการจะตรงไปตรงมายกตัวอย่างเช่น สองบวกสอง ก็ต้องเท่ากับ สี่ ซึ่งไม่ว่าเราหรือคุณครูจะมีความคิดเห็นอย่างไร หลักการมันก็คงยังเป็นเช่นนั้น ในขณะที่การตลาดเปรียบได้กับศิลปะ ซึ่งเมื่อผู้คนพบเห็นแล้วรู้สึกประทับใจในคอนเทนต์หรือเนื้อหาที่ได้รับชม ก็จะเกิดการบอกต่อกันยกตัวอย่างเช่น ในสมัยเรียนเราอาจจะเห็นกิจกรรมที่มีการแสดงละครเวที และเรารู้สึกหัวเราะสนุกสนาน เรากลับบ้านไปก็เล่าให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านฟังว่า วันนี้ละครเวทีที่เพื่อนๆแสดงนั้นสนุกมากเลย จะสังเกตได้ว่าการขายนั้นไม่มีอารมณ์เข้ามาร่วม จะคิดแบบเป็นหลักเหตุและผล และไม่เกิดการแชร์หรือบอกต่อ ในขณะที่การตลาดนั้นเป็นการดึงดูดให้ผู้คนมีอารมณ์ร่วมแล้วเกิดการบอกต่อนั่นเอง ข้อที่สาม คนเจ้าชู้กับคนมีเสน่ห์ หากเปรียบเทียบการจีบสาวการขายนั้นจะเป็นลักษณะประมาณว่า เมื่อคุณเข้าไปหาสาวในคลับแล้วพูดว่า สวัสดีครับคุณผู้หญิง ไม่ทราบว่าผมขออนุญาตเลี้ยงเครื่องดื่มสักแก้วหนึ่งจะได้ไหมครับ ซึ่งแสดงให้เห็นได้ชัดว่ามีความเป็นเจ้าชู้อยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่ในขณะที่การตลาดนั้นคือการทำให้ตัวเองดูน่าสนใจ น่าดึงดูด น่าหลงไหล เพื่อให้คนเข้ามาหาเรา ยกตัวอย่างเช่น ผู้ชายที่โพสต์เรื่องเกี่ยวกับการใส่ใจสุขภาพ การออกกำลังกาย การกินอาหารคลีน แสดงออกถึงการให้เกียรติผู้หญิง ซึ่งเมื่อใครๆต่างเห็นผู้ชายคนนี้แล้วก็เริ่มตกหลุมรัก เพราะดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขิน ฉันพูดจริงๆ ข้อที่สี่ มันเป็นเรื่องของการจัดการกับความรู้สึกเมื่อถูกลูกค้าปฏิเสธ สำหรับคนที่มีลักษณะเป็นนักขายนั้น คือคนที่ไม่ค่อยมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องสักเท่าไหร่นัก เนื่องจากมีหลักการคิดเป็นคณิตศาสตร์ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเดือนที่แล้วนักขายได้พูดคุยกับลูกค้าไปจำนวน หนึ่งร้อย คน แล้วปรากฏว่าสามารถปิดการขายได้จำนวน สิบ คน นั่นแสดงว่าสามารถปิดการขายได้เป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหากเดือนนี้เขาต้องการทำยอดขายให้ได้ ยี่สิบ คน เขาก็แค่พูดคุยกับลูกค้าให้ได้จำนวน สองร้อย คนเท่านั้นเอง ซึ่งนักขายส่วนใหญ่จะไม่มัวมานั่งคิดเพื่อนำเสนอขายลูกค้าแล้วถูกลูกค้าปฏิเสธ เขาก็แค่หาลูกค้าที่จะพูดคุยคนต่อไปให้ครบตามจำนวน แต่ในขณะที่นักการตลาดมีระบบการคิดที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ซะเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นในแต่ละครั้งที่ทำแคมเปญการตลาดออกมา จึงจำเป็นที่จะต้องระดมและใช้ความคิดสร้างสรรค์เป็นอย่างมาก เพื่อคิดไอเดียที่ดีที่สุดณขณะนั้นออกมาให้ได้ ซึ่งหากพบว่าแคมเปญที่อุตส่าห์คิดมาแทบเป็นแทบตายนั้นกลับล้มเหลวไม่เป็นท่า นักการตลาดคนนี้ก็จะค่อนข้างรู้สึกเฟลเป็นอย่างมาก ข้อที่ห้า การเติบโตแบบเส้นตรงกับการเติบโตแบบก้าวกระโดด ในกรณีที่คุณเป็นเจ้าของธุรกิจในฐานะที่คุณเป็น ซี อี โอ ของบริษัท แล้วพบว่าตอนนี้ยอดขายของบริษัทนั้นยังไม่เป็นไปตามเป้าที่วางเอาไว้ในไตรมาสนี้ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือการขายให้มากขึ้นเพื่อให้ยอดขายเป็นไปตามเป้าที่ตั้งเอาไว้ ซึ่งเป็นการแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงที ในขณะที่หากยอดขายของคุณเป็นไปตามเป้าแล้ว คุณก็เริ่มมีเวลาคิดเวลาวางแผนในการทำให้บริษัทเติบโตแบบก้าวกระโดด ยกตัวอย่างเช่น ในปีนี้คุณมียอดขายเฉลี่ยเดือนละ หนึ่งแสน บาท แต่ต้องการให้บริษัทมียอดขายเติบโตขึ้นเป็น สิบ เท่า หรือยอดขาย หนึ่งล้านบาทต่อเดือน ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปี ซึ่งสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำก็คือการวางแผนการตลาดเพื่อออกแคมเปญที่สามารถดันยอดขายให้เติบโตขึ้น สิบ เท่าให้ได้ภายในปีหน้า จะสังเกตได้ว่าถ้าอาศัยการขายเพียงอย่างเดียว การเปลี่ยนยอดขายจากเดือนละ หนึ่งแสน บาทไปเป็นเดือนละ หนึ่งล้านบาทนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ข้อที่ หก การเปลี่ยนแปลงให้เป็นลูกค้าเทียบกับการหาลูกค้าเข้าร้าน การขายนั้นจะโฟกัสไปที่การ convert หรืออัตราการเปลี่ยนให้เป็นลูกค้า ในขณะที่การตลาดคือการดึงผู้คนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเข้ามาให้ได้มากที่สุด ยกตัวอย่างเช่นหากคุณเปิดร้านขายรองเท้ากีฬา สิ่งที่นักการตลาดทำก็คือ การนำพาผู้คนที่ชอบออกกำลังกายเข้าร้านให้ได้มากที่สุด ในขณะที่นักขายนั้นมีหน้าที่เปลี่ยนผู้คนที่เข้ามาเยี่ยมชมที่ร้าน ให้ซื้อสินค้าให้ได้มากที่สุดนั่นเอง ข้อที่ เจ็ด มันเป็นเรื่องของคนกับสินค้า สำหรับฝ่ายขายแล้วสิ่งแรกที่ต้องขายให้ได้ก่อนก็คือการขายตัวเองให้ได้ ซึ่งนั่นหมายถึงการขายตัวเองเพื่อให้ผู้คนเกิดความเชื่อมั่นในตัวของนักขายซะก่อน แล้วหลังจากนั้นนักขายก็จะเริ่มอธิบายสินค้าหรือบริการของบริษัท ว่าจะสามารถช่วยลูกค้าอย่างไรได้บ้าง ในขณะที่นักการตลาดนั้นจะโฟกัสไปที่สินค้าก่อน ตัวอย่างเช่น การประกาศว่าสินค้าหรือบริการของบริษัทนั้น จะสามารถช่วยเหลือลูกค้าอย่างไรได้บ้าง จะเปลี่ยนชีวิตของลูกค้าให้ดีขึ้นอย่างไรได้บ้าง ซึ่งมันก็ถูกและสำคัญทั้งคู่เพียงแต่จัดลำดับความสำคัญแตกต่างกันก็เท่านั้นเอง ข้อที่ แปด มันเป็นเรื่องของค่าตอบแทนระหว่างเป็นคอมมิชชั่นกับเงินเดือน สำหรับนักขายแล้วจะได้ค่าตอบแทนเป็นค่าคอมมิชชั่น ซึ่งขึ้นอยู่กับผลงาน ยิ่งขายได้มาก รายได้ก็ยิ่งสูงมากขึ้นตามไปด้วย แต่ข้อเสียก็คือในกรณีที่ทำการขายอยู่ สาม เดือน หก เดือน แล้วก็พบว่าไม่สามารถปิดการขายได้เลย นักขายนั้นก็จะไม่ได้รับค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้น ชีวิตของนักขายจึงขึ้นอยู่แบบวันต่อวันแบบเดือนต่อเดือน ในขณะที่นักการตลาดนั้นไม่ว่าจะทำหรือไม่ทำอะไรก็ตาม ก็ยังคงได้รับเงินเดือนอยู่วันยังค่ำ แถมยังไม่มีความเสี่ยงที่จะโดนไล่ออกในเร็ววันนี้ ในขณะที่นักขายขายไม่ได้แค่เดือนเดียวก็ถูกเชิญออกแล้ว แต่สำหรับนักการตลาดแล้วขอเพียงทำแคมเปญโดนๆสักแคมเปญเดียว ก็จะถูกจดจำและกล่าวถึงไปอีกนานแสนนาน แต่แม้ว่าจะทำแคมเปญดียังไง ก็ยังคงได้เงินเดือนเท่าเดิม ไม่ได้เพิ่มขึ้นตามผลงานเหมือนนักขาย ข้อที่ เก้า มันเป็นเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลลัพธ์จากการลงทุน สำหรับฝ่ายขายนั้นจะสามารถทำเงินให้กับบริษัทได้อย่างทันท่วงที ในระยะเวลาแบบวันต่อวันแบบเดือนต่อเดือน ซึ่งสิ่งที่เจ้าของธุรกิจจะต้องลงทุนก็คือ การจ่ายค่าตอบแทนเป็นค่าคอมมิชชั่น หรือเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงยิ่งนักขายขายได้มาก คุณก็ต้องยิ่งจ่ายมากขึ้นเช่นกัน ซึ่งคุณก็จะต้องดูว่ามันคุ้มค่าแก่การจ่ายเงินก้อนนั้นหรือไม่ ในขณะที่การลงทุนด้านการตลาดนั้นจะมองภาพใหญ่ในระยะยาวเป็นปีขึ้นไป ยกตัวอย่างเช่น แคมเปญการตลาดของ Apple ในปี หนึ่งพันเก ก้าร้อยแปดสิบสี่ มีการทุ่มงบการตลาดสูงถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งในสมัยนั้นถือว่าสูงมากๆ ซึ่งในบอร์ดบริหารนั้นไม่มีใครเห็นด้วยกับสตีฟ จ็อบส์เลยแม้แต่น้อย แต่เขาก็ดื้อทำมันจนได้ จนในที่สุดแคมเปญนั้นก็กลายเป็นไวรัลขึ้นมา ซึ่งแคมเปญนั้นถูกพูดถึงในสื่อต่างๆแบบฟรีๆ ซึ่งว่ากันว่าโฆษณาชุด หนึ่งเก้าแปดสี่ ในชุดนั้น หากจะต้องจ่ายค่าโฆษณาแล้วแล้วก็จะต้องจ่ายถึง ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียว และนี่ก็คือ เก้า ความแตกต่างระหว่างการขายกับการตลาด หากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้ากับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ